ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำในภาษาไทยสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เกี่ยวกับเครื่องบิน CN สองร้อยสามสิบห้า MPA Maritime Patrol Aircraft ขีดขีดขีด เครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล CN สองร้อยสามสิบห้า MPA คือหนึ่งในเครื่องบินลำเลียงขนาดกลางที่ได้รับการปรับแต่งและพัฒนาให้สามารถทำภารกิจลาดตระเวนทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ CN สองร้อยสามสิบห้า MPA ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับความนิยมจากหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศที่มีพื้นที่ชายฝั่งทะเลยาว หรือมีพื้นที่เศรษฐกิจทางทะเลขนาดใหญ่ CN สองร้อยสามสิบห้า พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างคาซาจากประเทศสเปนและ ไอ พี ที เอ็น จากอินโดนีเซียจุดเด่นของ CN สองร้อยสามสิบห้า อยู่ที่ความสามารถในการปฏิบัติการจากรันเวย์สั้น รวมทั้งสามารถลงจอดบนพื้นผิวที่ไม่ได้ปูทางได้ทำให้เหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจทางทหารและพลเรือนในพื้นที่ทุรกันดารหรือพื้นที่ห่างไกล สำหรับรุ่น MPA หรือ Maritime Patrol Aircraft นั้นได้รับการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ที่ทันสมัย รวมถึงเรดาร์ตรวจจับวัตถุบนผิวน้ำ ระบบตรวจจับเรือดำน้ำและกล้องอินฟราเรดที่สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน CN สองร้อยสามสิบห้า MPA สามารถปฏิบัติภารกิจในหลากหลายรูปแบบ เช่นการลาดตระเวนชายฝั่งการตรวจสอบเรือประมงผิดกฎหมายการเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย รวมถึงภารกิจค้นหาและกู้ภัยในทะเล เครื่องยนต์ของ CN สองร้อยสามสิบห้า MPA เป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบพรอปจำนวน สอง เครื่องยนต์ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินสูงสุดประมาณ สี่พัน กิโลเมตร ทำให้สามารถบินลาดตระเวนในพื้นที่กว้างขวางได้นานหลายชั่วโมงต่อเที่ยวบิน โดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงระหว่างทาง อีกหนึ่งจุดเด่นของ CN สองร้อยสามสิบห้า MPA คือการออกแบบภายในห้องนักบินที่ทันสมัย ใช้งานง่ายและมีระบบควบคุมแบบดิจิทัลที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถบริหารจัดการภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงระบบควบคุมการบินอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระของนักบินในการปฏิบัติการระยะยาว ในด้านการติดตั้งอาวุธ CN สองร้อยสามสิบห้า MPA สามารถติดตั้งตอร์ปิโดหรือจรวดต่อต้านเรือดำน้ำรวมถึงอุปกรณ์ปล่อยทุ่นระเบิดหรือระบบปล่อยโซนาร์เพื่อตรวจจับเรือดำน้ำได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามการติดตั้งอาวุธขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละประเทศผู้ใช้งาน และงบประมาณในการจัดหา สำหรับประเทศไทย CN สองร้อยสามสิบห้า MPA ก็เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่เคยมีการศึกษาเพื่อใช้ในภารกิจลาดตระเวนทางทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุทธศาสตร์การดูแลความมั่นคงทางทะเลในพื้นที่อ่าวไทยและทะเลอันดามัน ความสามารถในการตรวจสอบพื้นที่ทางทะเลแบบเรียลไทม์ และการส่งข้อมูลไปยังศูนย์บัญชาการผ่านระบบลิงก์ข้อมูลดาวเทียม เป็นคุณสมบัติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ในปี สองพันยี่สิบห้า CN สองร้อยสามสิบห้า MPA ยังได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติมจากผู้ผลิต เช่นการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ การติดตั้งระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลจากกล้องความร้อน และระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเครือข่าย ทำให้สามารถทำงานร่วมกับเรือรบและฐานบัญชาการได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับความสามารถในการปฏิบัติการแบบศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง อีกทั้งยังมีการเพิ่มระบบป้องกันตัวจากขีปนาวุธ เช่นระบบปล่อยเป้าลวง Chaff Flare และระบบแจ้งเตือนการล็อกเป้าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ในด้านเศรษฐกิจการใช้เครื่องบินอย่าง CN สองร้อยสามสิบห้า MPA ยังถือว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนเมื่อเทียบกับเครื่องบินลาดตระเวนที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่าง พี สาม Orion หรือ พี แปด Poseidon เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและปฏิบัติการของ CN สองร้อยสามสิบห้า MPA ต่ำกว่าแต่ยังคงไว้ซึ่งสมรรถนะที่เพียงพอต่อภารกิจในภูมิภาคที่มีพื้นที่ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผู้ใช้งานทั่วโลกชื่นชอบ CN สองร้อยสามสิบห้า MPA เนื่องจากมีระบบฝึกจำลองการบิน Simulator ที่สามารถจำลองสถานการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำทำให้ลูกเรือสามารถฝึกซ้อมและพัฒนาทักษะได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่จำเป็นต้องขึ้นบินจริงทุกครั้ง ปัจจุบันมีมากกว่า สามสิบ ประเทศที่ใช้ CN สองร้อยสามสิบห้า ในรูปแบบต่างๆ รวมถึงรุ่น MPA เช่น อินโดนีเซีย สเปน ตุรกี ชิลี และเกาหลีใต้ โดยแต่ละประเทศก็มีการปรับแต่งเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับภูมิศาสตร์และยุทธศาสตร์ทางทะเลของตนเอง ด้วยความสามารถรอบด้านและต้นทุนที่เหมาะสม CN สองร้อยสามสิบห้า MPA จึงกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพและหน่วยงานความมั่นคงทางทะเลทั่วโลก รวมถึงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งกำลังเผชิญกับปัญหาทางทะเลมากมาย เช่นการประมงผิดกฎหมาย การลักลอบขนยาเสพติด และการบุกรุกน่านน้ำ และเมื่อเทียบกับการใช้เฮลิคอปเตอร์ในการลาดตระเวนทะเล CN สองร้อยสามสิบห้า MPA ก็มีข้อได้เปรียบในด้านความเร็ว พิสัยบินและความสามารถในการบรรทุกอุปกรณ์ต่างๆที่มากกว่า จึงเหมาะสมกับภารกิจที่ต้องการความต่อเนื่องและความครอบคลุมทางพื้นที่มากเป็นพิเศษ อนาคตของ CN สองร้อยสามสิบห้า MPA ในปี สองพันยี่สิบห้า จึงยังคงสดใสและมีแนวโน้มที่จะถูกเลือกใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในประเทศที่ต้องการยกระดับขีดความสามารถในการดูแลผลประโยชน์ทางทะเล ในขณะที่ยังคงควบคุมงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจตรวจจับเรือดำน้ำ ตรวจสอบเรือประมงผิดกฎหมาย หรืองานค้นหาและกู้ภัยในทะเล CN สองร้อยสามสิบห้า MPA ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครอบคลุม และเป็นหนึ่งในเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลที่คุ้มค่าที่สุดในยุคปัจจุบัน ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้เพิ่มภาพประกอบหรือบรรยายประกอบวิดีโอเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ